200 300 นี่คือคอเลสเตอรอลแต่เนี่ยมันจะเห็นภาพเลย อย่างหลอดเลือดของเรา ปกติเนี่ยมันจะมี7ชนิดอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราสแกนละมันมาชนิดหลังที่มีคราบติดอยู่เยอะๆเนี่ยค่ะเราต้องไปวัดที่โรงพยาบาลเพิ่มว่าไขมันในเลือดเราเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ แต่7ชนิดเนี่ยขอให้เป็นชนิด1ถึง2ถือว่าปลอดภัย แต่ในคนไข้เบาหวานหรือมีไขมันในเลือดสูงเนี่ยมันจะเป็นชนิดที่3 4ไปฝั่งข้างหลังเนี่ยจ้ะ มันจะเห็นคราบอย่างนี้เลยนะหน้าจอเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องบันทึกลงไปในคอมพิวเตอร์ก็คือ1อายุ เพราะเครื่องนี้จะคำนวณอายุหลอดเลือดเลยว่าเราอายุ40สมมตินะคะเหมือนพี่อายุ50
เหมือนพี่ไทยเป๊ะเลย
แน่แน่
เฮ้ยไม่ใช่ 35
20 อยู่เลยใช่ไหมอ่ะ
อย่าไปจำนะ
ถ้ามันขึ้นว่า
35
บวก10แสดงว่าน้องเนี่ย ทางเดินเลือดน้องอ่ะแก่ไป10ปี
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว ถ้าเราอยากจะให้เราเนี่ย ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่เป็นความดันในอนาคตเราต้องมีค่าติดลบ
ไอ้กูแล้ว
ลบก็คือหมายถึงว่าคนคนนั้นกิน อาหารเนี่ย
เตรียม
ที่มีประโยชน์ที่ทำให้เลือดไหลเวียนดีมันเลยอ่อนกว่าอายุเราลบคืออ่อนบวกคือแก่ใครยิ่งบวกมากทางเดินเลือดตีบตันก็จะเป็นอะไรคะปวดหัวทำไมฉันวันนี้ปวดหัววันแหมกินน้ำตาลซะขนาดนั้นกินข้าวเป็นกะละมังเราจะได้รู้ตัวเราอย่างเงี้ยค่ะตัวเองเป็นพยาบาลหลายปีอ้อก็เลย
รู้ก่อนดีกว่า
มีเครื่องเนี้ยตรวจเพื่อให้คนตระหนักก่อนไง ก่อนที่จะน็อกหรือเป็นความดันให้มันรู้ก่อนอย่างเงี้ยนะคะนี่คือคร่าวๆแล้วแถมเครื่องนี้จะรู้การทำงานของหัวใจด้วยกราฟหัวใจต้องแบนอย่างเงี้ยแบนๆมันจะดีกราฟอย่างเงี้ยแต่ถ้าปี๊ดอย่างเงี้ย จะเริ่มแน่นหน้าอกหัวใจทำงานหนักอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลเพิ่ม เราไม่ได้เก่งกว่าหมอนะแต่ว่าเป็นเครื่องที่เราไม่ต้องเจาะเลือดมันก็มีความสุขตรงที่เราไม่ต้องมาดูดเลือดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วกราฟใครเกิดเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยก็แสดงว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยคุณนาย เนี่ยเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ย แสดงว่าหัวใจไม่ได้สูบฉีดเลือดเลยกล้ามเนื้อหัวใจเลยไม่แข็งแรงเป็นสาเหตุให้คนใจสั่น บางคนทำไมวันนี้ใจสั่นกริ๊ดอย่างเงี้ยค่ะกราฟจะมีขาดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเครื่องมันจะวิเคราะห์เองตัวอ้อยเองไม่ได้ไปปรับที่เครื่องของใครของมันส่วนตัวนะคะ <laughs> กราฟยังไงก็คือเป็นของเราส่วนค่าแรกที่เห็นเนี่ย ขออย่าให้เกิน60นะคะถ้าค่าเกิน60แสดงว่าคุณเครียด คุณเครียดเป็นค่าวัดความเครียดดีไหมเราจะได้รู้ว่าบางคนที่หน้ายิ้มอยู่เนี่ยแต่ข้างในเป็นอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยความเครียดมีผลต่อชีวิตเราทั้งหมด หลอดเลือดเราจะหดตัวและนอนไม่หลับ คุณก็ต้องหาทางผ่อนคลายไปวัดไปวาไปร้องคาราโอเกะก็เรื่องของเรานะแต่อย่าให้เกิน60นะคะความเครียดนะ เดี๋ยวคุณแม่จับได้ว่าอกหักอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะแล้วก็
ว่าไอ้เส้นไขมันนะที่เกินอ่ะ
ไขมันนะคะแล้วก็อายุของหลอดเลือดบวกมากไม่ดีนะจำไว้นะ ชีพจรห้ามเกิน100อันนี้เนี่ยคร่าวๆที่อ้อยบอกนะคะ แล้วก็มาตรวจเลยคนละ 2 นาที
ไป